สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนังคนละม้วน แฉหลักฐานสลิปโอนเงิน เก้าสิบ ครั้ง หนังคนละม้วน พ่อแม่เจ้าบ่าว งัดหลักฐานสลิปโอนเงิน เก้าสิบ ครั้ง กรณีดราม่าวิวาห์ล่มระหว่างนางสาวธารารัตน์อายุ สามสิบสาม ปี เปิดเผยว่าถูกนายปิยราชอายุ สามสิบหก ปีว่าที่เจ้าบ่าวนำเงินค่าสินสอดจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มอบให้ในวันแต่งงาน ปรากฏภาพที่ฝ่ายหญิงต้องเข้าพิธีแค่คนเดียว ซึ่งฝ่ายหญิงประกาศตัดสัมพันธ์ พร้อมจะดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายกว่า ห้าแสน บาทกับฝ่ายชาย นายทองใบและนางบันดล พ่อแม่ของนายปิยราชว่าที่เจ้าบ่าว เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับฝ่ายเจ้าสาว ในพื้นที่ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เล่าสาเหตุทั้งหมดที่ทำให้งานแต่งต้องล่มลง โดยย้อนไปเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พ่อเจ้าสาวเป็นเพื่อนสนิทกัน เอ่ยปากว่าในเมื่อลูกๆรักกัน ชอบพอกัน ควรที่จะจัดงานแต่ง และได้ทำการมั่นหมายไว้ก่อน ตนบอกไปแล้วว่ายังไม่พร้อมเพราะไม่มีเงิน พ่อฝ่ายหญิงยืนยันให้มั่นได้ เรียกทองคำรูปพรรณจำนวน หนึ่ง บาท พ่อเจ้าบ่าวยอมรับว่าตนแบกหน้าไปหายืมเงิน เอาไร่มันสำปะหลังไปจำนำ ปล่อยให้เพื่อนบ้านเช่าไร่ในราคา หนึ่งหมื่น บาท ยังต้องนำรถจักรยานยนต์เข้าไฟแนนซ์อีกสองคัน แต่เงินที่ได้ก็ยังไม่พอ จึงไปขอยืมญาติพี่น้องเพิ่มเติมเป็นเงิน สามหมื่น บาท เพื่อซื้อทองคำรูปพรรณน้ำหนัก หนึ่ง บาท มาทำการมั่นตามที่พ่อของฝ่ายเจ้าสาวขอร้อง หลังได้ทองหนึ่งบาทมาแล้ว ก่อนจัดพิธีมั่น ตนได้เปิดใจตรงๆกับพ่อเจ้าสาวว่า ครอบครัวตนเป็นคนยากจน เป็นชาวไร่ชาวนา ไม่มีเงินมากมาย ถ้าถึงวันแต่งงาน หากหาเงินค่าสินสอดไม่ครบจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังจะให้ลูกสาวแต่งงานกับลูกชายอยู่หรือไม่ พ่อเจ้าสาวบอกว่าไม่เป็นไร เขามีเงินอยู่แล้ว ลูกเขยคนนี้เขาชอบเพราะขยันทำงาน ต่อให้มีเงินแค่ สองพัน ก็ให้เอามา เขาจะออกให้ หลังจากมั่นเสร็จลูกๆพากันกลับไปทำงานที่กรุงเทพ เพื่อหาเงินมาเป็นค่าสินสอดร่วมกัน ระหว่างนั้นลูกชายทยอยโอนเงินให้ฝ่ายหญิงวันละเล็กละน้อย หนึ่งร้อยบ้าง ห้าร้อยบ้าง บางครั้งก็ ห้าพัน แล้วแต่เท่าที่หาได้ รวมแล้วลูกโอนให้ฝ่ายหญิง เก้าสิบ ครั้ง เป็นเงินราว เจ็ดหมื่น บาท ทั้งหมดมีหลักฐานคือสลิปการโอนเงินให้เจ้าสาวช่วยเก็บเป็นค่าสินสอด ระหว่างนั้นพบว่าครั้งหนึ่งว่าที่เจ้าสาวดื่มจนเมา เคยมีการแชทไลน์มาด่าลูกชายเรื่องโอนเงินให้เก็บเป็นค่าสินสอด ด้วยข้อความเช่น จำไว้เกลียดพวกคุณ เศษเงินของพวกคุณไม่ต้องโอนมา และให้เศษเงินเก็บไว้ ซึ่งตนเพิ่งมารู้หลังจากเกิดเรื่องว่าลูกโดนฝ่ายหญิงเหยียดหยามขนาดนี้ ถ้าหากรู้ก่อนคงจะไม่ยอมให้ลูกชายเดินทางกลับมาแต่งงานแน่นอน สุดท้ายนี้พ่อแม่เจ้าบ่าวยืนยันว่าพวกตนไม่ได้มีเจตนาที่จะเบี้ยวค่าสินสอด เพราะเชื่อคำพูดของพ่อเจ้าสาวที่บอกว่ามีเท่าไหร่ก็จะช่วยเหลือเพื่อให้ลูกได้แต่งงานกัน แต่พอมาวันงาน พ่อเจ้าสาวกลับบอกว่าหากได้เงินค่าสินสอดไม่ครบ ไม่ต้องแห่ขบวนขันหมากมาสู่ขอ ทั้งที่งานทุกอย่างจัดเตรียมไว้ตามกำหนดหมดแล้ว จึงอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ